ทำไรอะอลิส
กำลังรวบรวมคลิปเบื้องหลังการซ้อมอยู่อะ
เออดีเหมือนกันใช้มือถือถ่ายก็ได้นะ คราวหน้าเซ็ตขาตั้งกล้องไว้กับมือถือเลย
ดี เพราะว่าเวลาวงดังขึ้นมาจะได้มีคลิปส่งให้เพจต่างๆด้วย
อืมอืมอืม แล้วไม่ง่วงบ้างเหรออลิส
ก็อยากนอนอยู่นะแต่ว่า พอหลับตาแล้วมันก็รู้สึกตัวตลอดอะ
ดีจังนะวันหนึ่งมีเวลาเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่เห็นดีเลยเราก็อยากพักบ้างนะ
ก็อลิสอีกคนเขาหลับแทนให้แล้วไง
แต่อลิสคนนี้เขาก็อยากหลับค่ะ
แล้ว ไม่กลับบ้านบ้างเหรออลิสช่วงนี้
ก็อยากกลับนะ นานๆกลับทีดีกว่า เวลากลับไปแล้วเห็นแม่เศร้าแล้วเรารู้สึกเศร้าตามอะ เอาตรงๆ แต่ก่อนเราคิดนะว่า แม่ไม่รักเราเลยอะ เพราะว่าแม่ก็กดดันเราตลอดเวลา เราเพิ่งมารู้ทีหลังนี่แหละว่า แม่รักเรามากขนาดไหนอะ เพียงแค่ว่า แม่ก็คงลืมไปมั้งว่าเราก็มีชีวิตของเราเองอะ
ง่วงนะไปนอนก่อนนะ
เดี๋ยว แล้วที่ถามเราเมื่อกี้ว่าไม่กลับบ้านบ้างหรอคือ รำคาญปะ
รำคาญ มั้งนะ ไปนอนแล้ว
ไม่หรอก ปากไม่ตรงกับใจ